วันนี้ผมมีโอกาสได้กลับมาที่สวนในตำนานของเรานะครับ ก็คือสวนลุมพินี กทม.กำลังประมูลปรับโฉมสวนลุมพินี หกสิบหก ล้านนะครับ เร่งงานระบายน้ำและก็สิ่งแวดล้อม ให้ทันกับปี หกแปด นะครับ กทม.ก็ประเดิมงานโยธาปรับปรุงสวนลุมพินี วงเงินก็ หกสิบหก ล้านบาทนะครับ เขาก็จะเน้นทางเดินทางเท้าก่อน ระบายน้ำสิ่งแวดล้อม และก็เตรียมของงบปี หกแปด ดำเนินการในส่วนของตัวเอง ทั้งการปรับปรุงระบบระบายน้ำ ปรับปรุงไฟส่องแสงห้องน้ำ เดทไลท์ต้องเสร็จในปี หกแปด ครบรอบร้อยปีสวนลุมพินีนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศสวนลุมนะครับ กำลังทำการ ปรับปรุงนะครับ ปัจจุบันนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งและก็ชาวเอเชีย มาพักผ่อนหย่อนใจมาออกกำลังกายที่สวนลุมพินีเราเยอะมากนะครับ ก็ถือว่า เป็นสวนสาธารณะกลางกรุงนะครับ ที่เป็นหน้าเป็นตา นี่ครับกำลังจะปรับให้สวยงามนะครับ นี่ของเก่าตอนนั้นนะครับชำรุดทรุดโทรม ตอนนี้ก็ได้ทุบออกแล้วนะครับ ในรายละเอียดรูปแบบรายการก่อสร้างระบุว่าที่มาของโครงการนี้เกิดจาก ปัจจุบันนะครับสวนลุมพินี ก็มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับ และเกิดปัญหามีสภาพชำรุดเนื่องจากมีการใช้งานเป็นเวลานาน โดยจะเป็นการปรับปรุงภายใต้ความรับผิดชอบของศูนย์ก่อสร้างและก็ บูรณะถนนสองส่วนก่อสร้างและก็บูรณะ ให้มีสภาพดีมั่นคงแข็งแรงเรียบร้อยสวยงาม สะดวกและปลอดภัยกับประชาชนที่ใช้บริการด้วยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศสวนลุมในปัจจุบันนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นฝรั่งต่างชาติและก็ ชาวเอเชีย มาใช้บริการเยอะมากนะครับ สวนลุมพินีก็ถือว่าเป็นสวนสาธารณะ แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ท่านก็โปรดพระราชทานที่ดินอันเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับ ณ ตำบลศาลาแดงจำนวน สามร้อยหกสิบ ไร่ ท่านก็มีพระราชประสงค์ให้จัดเป็นสวน พฤกษชาติสาธารณะนะครับ มีเครื่องเล่นและก็สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เช่น สนามฟุตบอล สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ เพื่อให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย ได้มีโอกาสใช้สถานที่นี้สำหรับพักผ่อนนะครับ และท่านก็โปรดพระราชทานนามสวนสาธารณะแห่งนี้ว่า สวนลุมพินีนะครับ อันเป็นนามที่ได้มาจากชื่อลุมพินีวัน ตำบลหนึ่งในประเทศเนปาล อันเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้านะครับ นี่ก็คือ ที่มาของชื่อสวนลุมนะครับ ทุกคนดูน่าดีใจมากเลย นักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่พระเอกของเรานะครับ ประจำสวน ฝรั่งจะชอบถ่ายรูปด้วย สุดยอดเลยนะครับ ขวัญใจชาวต่างชาตินะครับ สวนลุมพินีแห่งนี้นะครับ ก่อนที่รัชกาลที่หกจะโปรดให้ทำเป็นสวน พฤกษชาตินะครับ สาธารณะนั้นมีพระราชดำริให้ใช้สถานที่นี้เป็นที่จัดงานแสดงสินค้า และก็ ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรกรรม และก็อุตสาหกรรมของคนไทย ทั่วทุกภาคนะครับ โดยมีพระราชประสงค์จะฟื้นฟูฐานะเศรษฐกิจไทย ซึ่งอยู่ในภาวะตกต่ำหลังจาก ในขณะนั้นนะครับ มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ และโปรดพระราชทานนามงานนี้ไว้ว่างานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์นะครับ แต่งานครั้งนั้นก็ยังอยู่ในระยะเพียงเตรียมการ พระองค์ท่านนะครับก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน โครงการต่างๆจึงต้องยุติลงโดยปริยายนะครับ ต่อมานะครับสวนลุมพินีนี้ได้รับการรื้อฟื้นอีกครั้งเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระยา คทาธรธิบดีศรีหราชบานเมือง หรือว่าเทียบ อัศวรักษ์นะครับ เช่าที่ด้านใต้ของสวนลุมพินีประมาณ เก้าสิบ ไร่นะครับ จัดเป็นวนเริงรมย์เปิดการแสดงมหรสพ และก็ออกร้านขายของอาหาร มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กเช่น กระเช้าสวรรค์ ม้าหมุนเป็นต้น และนำเงินที่ได้จากค่าเช่านี้มาปรับปรุงที่ดินนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตของสวนลุมพินีนะครับ ปัจจุบันสวนลุมพินีนับเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดกลางกรุงเทพมหานครนะครับทุกคน และเพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ รัฐบาลจึงจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดสวนลุมพินี ประดิษฐานณด้านหน้าของสวนลุมพินีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็จะเห็น อนุสาวรีย์นะครับของพระบาท สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ หน้าสวนลุมนะครับ นี่ทุกคนดู เป็นห้องสมุดนะครับ ที่อยู่คู่กับสวนลุมมานานนะครับนี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นห้องสมุดในตำนานเหมือนกันนะครับ คู่กับสวนลุมเลย นี่ก็คือบรรยากาศสวนลุมในปัจจุบันเลยนะครับ นี่กำลังปรับปรุง ให้สวยงามนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จ วันนี้ก็เอาบรรยากาศสวนลุมมาให้ทุกคนได้เห็นในปัจจุบันนะครับ ว่าสวนลุมของเรานะครับกำลังจะ ปรับปรุงให้ สวยงามและก็ ปลอดภัยสำหรับ ผู้ที่มาใช้ บริการที่สวนลุมนะครับ นี่ทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ เป็นฝรั่งแล้วก็ชาวเอเชียเยอะมาก นี่พระเอกสวนลุมมาแล้วนะครับ สวนลุมพินีนะครับก็เป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร ก็มีลักษณะเป็นสวนอเนกประสงค์ ใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆรวมกันหลายอย่าง ทั้งกิจกรรม นันทนาการหลากหลายที่จัดเตรียมไว้บริการประชาชน ร่มรื่นด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ มีอยู่ทั่วสวนนะครับ งดงามด้วยสวนไม้ดอกไม้ประดับหลากหลายชนิด อีกทั้งมีสระน้ำกว้างใหญ่ ในอดีตนะครับนอกจากสวนลุมพินีจะเป็นสวนสาธารณะ เป็นสถานที่ออกกำลังกายแล้วนะครับ สวนลุมพินียังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมจัดงานฉลอง เป็นสถานจัดงานลีลาศ งานบอลและงานอื่นๆอีกมากมายนะครับ ปัจจุบันนะครับสวนลุมพินีก็ยังเป็นสวนสาธารณะยอดนิยม ที่ มีทั้งชาวต่างชาติและก็ชาวไทย มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะออกกำลังกายรำมวยจีน เล่นเกมฟังดนตรี เรียนลีลาศอ่านหนังสือที่ห้องสมุด และบางครั้งก็มีการจัด งานกิจกรรมต่างๆบ้างนะครับ จุดน่าสนใจในสวน พระบรมรูปรัชกาลที่หกสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับที่อยู่ด้านหน้า ก่อนเข้าสวนลุมพินี ก็เพื่อระลึกถึงมหากรุณาธิคุณของพระองค์ผู้ให้กำเนิดสวนลุมพินี สวนลุมพินีเราก็ เปิดใช้บริการมานานนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะปรับปรุงซ่อมแซม ตรงนี้จะเป็นที่ ให้เด็กๆมาถีบจักรยานนะครับ ทำเป็นลานไว้อย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้า ทางสวนลุมนะครับ ปรับปรุงโฉมใหม่ของสวนลุมให้ดีนะครับ จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้ดีใจนะครับ เข้ามาก็มีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น ชาวฝรั่งชาวเอเชียเยอะมากนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ